สวัสดีครับ พบกับผมครับ โอมหนองแคน Channel นะครับ วันนี้จะ พามาดูวัยรุ่นทุนน้อย กำลังสร้างครับ จะทำสองลูกติ กำลังทาสีครับ วัยรุ่นทุนน้อยครับ สีน้ำมัน ตัวนี้เป็น เครื่อง 95 นะครับ เครื่อง 95 พังๆ แต่ก็แรงนะครับ นี่เป็น ท่อมาเชื่อมเอา ยังไม่ทำความสะอาดเลย ก็ถ้ารวมกันนะครับ เสียงก็จะนุ่มๆหน่อย ตัวนี้เป็น อินหน้า 6 หลัง 7 นะครับ อันนี้ก็ เราจะทำสองลูกติ นะครับ อันนี้เป็น ติลงนะครับ เดี๋ยวติขึ้นก็จะ ขึ้นมาล่องนี้นะครับ จะทำดูจะได้หรือเปล่า ครับ ทีเด็ดน็อตทอง วัยรุ่นทุนน้อย อันนี้เป็น เด็กบ้านๆครับ มาทำรถช่วย ตามสไตล์วัยรุ่นทุนน้อยครับ ไม่ดราม่านะครับ ระบบ กำเลียวก็ เอาสตือทำนะครับ นี่ครับ เป็น หางทะเลทอง 3 เกียร์ เผาก็เยิ้มๆเลยนะครับ เครื่อง ET95 กำลังสร้างครับ พามาดูกระทะ กระทะก็ไม่ได้ขัดนะครับ งานหยาบๆ ทาสีลงไปเลย งานหยาบมาก งบประมาณ 300-400 สวัสดีกองแม่
สวัสดีครับ ครับเลิกกดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
นี่ก็ เด็กข้างบ้านครับ มาเล่นด้วย ความเร็วก็เร็วพอสมควรนะครับ ไปลองวินหน้า6หลัง7มา ตอนยังไม่ได้ทำ2ลูกเตะ อย่าทำ2ลูกเตะ ตามระบบเลยครับ สีก็ไม่ได้เนียน ทำมันบ้านครับ พอได้ รับจ้าง ถือว่าลั่นทุ่งครับท่อ เราจะมีคลิป ให้ชมนะครับ เผายืมๆเลย ไม่ได้เปลี่ยนครับ ก็รถเก่าครับ เราจะทำ2ลูกติ แบบกดเข้าไปครับ เชื่อมเหล็กมานี่ ตามสไตล์ วัยรุ่นทุนน้อย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็จะเกาะสปริงกวนาสักหนึ่งตัว จะได้แรงๆ ให้ชมใกล้ๆ เป็นยังไง ผ่านไหมครับ <laughs> อันนี้เป็นสาลีครับ สาลีไม้ เอาไว้ขึ้นรถไถ รถไถ2คัน เอาไว้ไถนา อันนี้สาลีนี่รถไถขึ้นได้ครับ เกาะดังครับ อันนี้เกาะดัง
ก็ไม่อยากจะแอคก็ไม่มีตังค์เลยก็เกาะดัง
สาลีไม้ครับ ยังไงครับ ผ่านไหมครับ การทำสีสไตล์ วัยรุ่นทุนน้อย <laughs> อันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ พรุ่งนี้จะทำให้มันเสร็จ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ อันนี้ก็ถอดไปเชื่อมตรงคอบูท ครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ คลิปหน้ามีวิ่ง2ลูกติให้ดูครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าถึง100,000 sub จะแจกสติกเกอร์นะครับ
ฝากซองเนอะฝากซองเนอะ
โอมหนองแคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับเลย
ขอบคุณครับ
ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ มีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ครับผม ครับ